หลายๆคนเนี่ยไม่ซื้อประกันสุขภาพเหตุผลก็เพราะว่าที่ทำงานเนี่ยมีสวัสดิการให้แบบดีมากๆอยู่แล้ว ก็เลยไม่จำเป็นต้องซื้อประกันสุขภาพเนาะมันเปลืองเงินนะคะ อันเนี้ยเข้าใจเลยนะคะ แล้วก็ยินดีด้วยที่คุณอยู่ในองค์กรที่มีสวัสดิการดีๆ แต่เราอาจจะลืมคิดไปว่าสวัสดิการเหล่านี้ค่ะเขาให้เราถึงอายุเท่าไหร่นะคะ หลังเกษียณเนี่ยเขายังดูแลเราอยู่ไหม หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นพนักงานกับเขาแล้วเนี่ยไม่ได้มีผลประโยชน์กับเขาอะเขายังดูแลเราอยู่ไหม เราลืมคิดตรงนี้ไปหรือเปล่าคะ หรือว่าเราเจ็บป่วยร้ายแรงนะคะ ลางานแบบยาวๆแบบเนี้ยหกเดือนก็ยังไม่หายหนึ่งปีก็ยังไม่หาย เขายังใจดีนะคะ ให้เราเนี่ยเป็นคนในองค์กรเขาอยู่หรือเปล่า และสิ่งที่ปวดใจก็คือเราอาจจะโดนพ้นสภาพการเป็นพนักงาน เพราะเราไม่สามารถปฏิบัติงานให้เขาได้แล้ว และทีเนี้ยค่ะ นอกจากไม่มีรายได้แล้วนะคะ สวัสดิการเนี่ยก็ไม่มีให้ตัวเองแล้วค่ะ ค่าใช้จ่ายก็ต้องแบบมีเยอะขึ้นนะคะ รายได้ไม่มีแล้วนะ วันนี้เราอยากมีสวัสดิการดีๆ ให้ตัวเองก็ซื้อไม่ทันแล้วค่ะ เพราะเรามีประวัติสุขภาพแล้วคลิปนี้นะคะก็ต้องการเตือนสติให้ทุกคนนะ อย่าไปหลงไหลกับสวัสดิการใต้โต๊ะที่บริษัทหรือองค์กรเขาจัดมาให้นะ เราต้องมีเป็นของตัวเองค่ะ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพ้นสภาพการเป็นพนักงาน หรือผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเขาก็จะต้องเอาสวัสดิการนั้นคืนเพื่อที่จะให้คนอื่นต่อนะ วันนี้เรามาจัดสวัสดิการของตัวเองนะคะ เพื่อให้ดูแลเราอะไปยาวๆนะคะ หลังเกษียณแบบนี้ซึ่งหลังเกษียณเนี่ยเป็นวัยที่จำเป็นต้องใช้ประกันสุขภาพแล้วค่ะอ่ะใครฟังมาถึงตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดหัวใจคอมเมนต์แชร์แล้วก็กดติดตามช่องmamimeepragunไว้ด้วยนะคะ แล้วเราจะมีสวัสดิการดีๆไปด้วยกันค่ะ